ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนนะครับมาชมขบวนรถน้ำมันที่ หกสามสาม นะครับ
ชานชาลาที่หนึ่งครับมีรถสินค้าวิ่งผ่านนะครับอีกสักครู่ชานชาลาที่หนึ่งติดหน้าสถานีนะครับมีรถสินค้าวิ่งผ่าน
แม่น้ำโรงกลั่นบางจาก โรงกลั่นบึงพระนะครับ
เดินเข้าชานชาลาที่หนึ่งนะครับเปิดร้านด้วยครับชานชาลาที่หนึ่งมีรถสินค้าวิ่งผ่านครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะผ่านสถานีอยุธยาในรางที่หนึ่งนะครับ ก็ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นรถจากALSTOMนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ ลั่นนะครับ ลั่นอีกแล้วครับ อืม สี่สาม สี่ครับ โอ้โห อย่างลั่น สะเทือนไปหมดครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ อืม